ร์นลี่ย์พบกับอาร์เซนอลนะครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลที่บังคับยิง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับเบิร์นลี่ย์เจ้าถิ่นนะครับผลงานช่วงนี้ก็กลับมาดิวดีขึ้นนะครับหลังจากที่ตั้งแต่ในช่วงของการขึ้นชั้นมานั้นก็ผลงานยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องแพ้ สาม เกมก่อนหน้าก่อนที่ในลีกจะชนะมา สอง เกมรวดนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะทางฝั่งของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สได้ สาม ประตูต่อสองครับโดยที่เบิร์นลี่ย์ณขณะนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนนะครับมี สิบ คะแนนจากการลงสนาม เก้า นัดนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมนั้นพวกเขาก็ต้องกระเสือกกระสนในการลุ้นหนีตกชั้นตั้งอ่าอ่าเขาเรียกขอไปครับในการลุ้นหนีตกชั้นนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเบิร์นลี่ย์ส่วนอาร์เซนอลนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้ masterpiece มากๆนะครับสำหรับทีมงานของมิเกลอาร์เตต้าชนะมา ห้า เกมรวดในทุกรายการนะครับลงสนามเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมฟุตบอลคาราบาวครับก็สามารถเอาชนะไบรตันไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนในเกมลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โดยที่ณขณะนี้นะครับอาร์เซนอลก็เป็นจ่าฝูงมี ยี่สิบสอง คะแนนจากการลงสนาม เก้า นัดนะครับณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าทำแต้มนั้นโกยพวกทีมทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนซิตี้รวมไปถึงลิเวอร์พูลหลายแต้มมากๆเลยก็ว่าได้ครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับเป็นอาร์เซนอลที่ดีกว่ามากมายชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่เบิร์นลี่ย์ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับแม้ว่าช่วงระยะหลังๆอาร์เซนอลการเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขานั้นอาจจะยิงไม่ค่อยเยอะก็เท่าไหร่ก็ตามแต่แต่เบิร์นลี่ย์นั้นถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของเกมรับและอาร์เซนอลก็มีดีพอที่จะบุกไปยิงเกิน สอง ลูกครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่อาร์เซนอลครับคิดว่ามีโอกาสที่จะยิงได้ถึง สอง สกอร์ด้วยกันในเกมค่ำคืนนี้ครับ